นะคะ ซึ่งจะทำให้หลังทำการรักษาปุ๊บมันเห็นผลอย่างชัดเจนจริงๆ
จะเห็นผล
เป็นไงบ้างคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยเหมือนเรามาคาเฟ่ ไม่น่ากลัวทั้งคุณหมอและตัวพนักงานเอง
ค่ะ
ถ้าใครมาแบบเวลารอคิวอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายรูปรอก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายโปรแกรมให้เราเลือกสรร
ใช่ค่ะ
สมมติว่าคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยมาทำหน้าแล้วคุณสามีคุณแฟนมารอก็แบบโอ๊ยไม่รู้จะทำอะไรน่าเบื่อจังเลย ไปดูดวงได้ ไปนวดได้ค่ะ ไปฝังเข็มได้นะคะ
มาเป็นแพ็กเกจครอบครัวได้เลย
ใช่ มาได้ทั้งครอบครัว
ไม่มีเบื่อนะคะ เนาะ ค่ะ คนที่มานั่งรอก็มีอะไรให้ทำค่ะ ก็เน้นครบวงจรนะคะ ที่นี่ที่เดียวในเชียงรายนะคะ วีคลินิก บาย ดอกเตอร์ฟาง